Jc ทำอะไร
Sandcastle.
ฮะ
Sandcastle.
โอ้ Jc ทำอะไรครับลูก
Volcano.
Volcano บีน่าทำอะไร
I make the sandcastle.
ฮะ you make อะไรนะ
Sandcastle.
อ๋อ
But not
โอ้ you ใส่ให้มันเต็มก่อนสิลูก ไหนของเจ volcano เออได้มาเล่นจนได้ใช่ไหม ได้มาทะเลจนได้ใช่ไหมลูก เออรอบรอบมามีใช่ไหมคะ
Try. Try.
ใช่ค่ะ
Try. Come.
วีน่าสนุกไหมลูก
No.
Happy ไหมคะ Happy เออ you ชอบเล่น sand ไหม
No.
Jc ชอบเล่น sand ไหมลูก
No.
ไม่ชอบเล่น sand แล้ว you อยู่บ้านคนเดียวโอเค
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ you ไม่ชอบเล่นเนี่ยอืมอู้ดูสิมองไปเป็นมาเลเซียนู่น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 มาเลเซีย you เปียกยังแจ you เล่นน้ำเปียกหรือยังอะนะฮะ you เล่นน้ำเปียกไหม ตูดเปียกไหมลูก
ไม่เอา ไม่
ไม่เปียกไหนบีน่าทำอะไรให้มามีโชว์มามีทำอะไรโชว์มามีไหน โอ้อันนั้นตัวอะไรคะลูก เขาเรียกตัวอะไร ตัวอะไรคะบีน่ารู้จักไหม
Octopus.
ฮะ
Octopus.
Octopus
Hey, give me back.
Jc ไปเอาน้ำ
On my block.
อืม เดี๋ยววันหลังมามาไม่พามาตอนเช้าเช้าเนาะเช้าเช้ามาจับปูกัน มีปูด้วยตรงนี้มันไม่เคย เห็น
Coco, mommy said going stop food
อืม
in this morning. Recipe.
เออ next week next week come and จับปู morning come แล้วมามี
Wait a minute.
ฮะ อะไรนั่นอะ
The heart shape is not.
Heart shape อ่ะ โอ้ octopus สวยจังเลย Volcano you เหรอนั่นน่ะ
Yeah.
โอ
I'm putting some water.
้
This is lava.
โอ้ good
And look at my cans.
อันนั้นอะไรคะลูกสีสีอะไรนั่นนะ
Yellow.
สี yellow อ่า yellow ตัวอะไร ตัวอะไรคะ อันนั้นเขาเรียกตัวอะไรลูก ทำให้มันแน่นๆทุบให้มันแน่นๆ แล้ว you เอาออกมาสวยๆ โอ้ ตัวอะไร แล้วตอนกลางคืนจะสวยกว่านี้อีก ตอนกลางคืนจะมีแสงไฟสวยมาก ๆ เลย โอ้ Jc ชอบไหมลูก ชอบเหรอ ไหนโอเค say bye bye
Bye bye.